หมอปลายพายกระซิบทำพิธีขลิบผมบวชชีพรหมโพก่อนบินลัดฟ้าสู่ศรีลังกาบวชภิกษุณีถวายแด่ท่านยม นางสาวนวราชาพินิจโรคากรหรือหมอปลายพลายกระซิบทำพิธีถวายข้าวมธุปายาตข้าวสัตตุกรสัตตุผงแด่องค์พุทธเมตตาพร้อมพิธีขลิบผมบวชชีพรหมโพณบริเวณภายในพระมหาเจดีย์พุทธคยาวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีก่อนที่จะบินลัดฟ้ามุ่งหน้าสู่ประเทศศรีลังกาเพื่อบวชเป็นภิกษุณีในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ โดยหมอปลายเปิดเผยถึงการบวชในครั้งนี้ว่าได้สัญญากับท่านยมไว้ว่าจะบวชถวายให้เพราะสิ่งที่ถ่ายมันเกิดขึ้นหลายอย่างพิธีเริ่มจากล้างเท้าขออโหสิกรรมและให้พ่อแม่ขลิบผมต่อด้วยญาติธรรมเข้าขลิบผมตามลำดับเมื่อเสร็จแล้วจึงได้เปลี่ยนมาเป็นชุดสีขาวและประกอบพิธีต่างๆจนแล้วเสร็จโดยหมอปลายได้เปิดใจถึงการบวชในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปค่ะวันนี้ตั้งใจเลยเป็นพิเศษยังไงคะตื่นแต่เช้า
ค่ะ ก็เรียกว่าไม่ได้นอนดีกว่าค่ะ <laughs> ก็คือเมื่อคืนเนี่ยปายทำพิธีเพื่อไหว้บอกองค์เทพทุกพระองค์ที่ท่านคุ้มครองหนูอะค่ะ
เออ
ที่บ้านทำเป็นพิธีค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เตรียมตัวเพื่อมาที่นี่ วันนี้ก็มาถึงแต่6 โมงเช้า
อืม
ค่ะ
ค่ะพิธีการยังไงคะคร่าว
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีการขอขมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บุญธรรม แล้วก็ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะให้แฟนคลับทุกคน แล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเนี่ยได้คลิปผมไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในโบสถ์ค่ะ เพื่อทำพิธีค่ะ
ๆค่ะวันนี้ก็คือว่าศีรษะโล้นเลย
ค่ะ วันนี้คือโล้นเลยค่ะ
ค่ะเขาเรียกว่าไงคะเรียกว่า
ใช่ เขาเรียกว่าบวชชีพรหมโพธิค่ะ ใช่
ย้อนกลับไปทำไมเราถึงตัดสินใจบวชอะครับผม
ค่ะ ก็คือท่านยมอยากให้บวชค่ะ บวชแบบใส่ผ้าเหลือง แต่ว่ากระบวนการอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต้องผ่านทั้ง ถือศีล8แล้วก็ถือศีล10แล้วถึงจะไป311ข้อค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่า
เห็นบอกว่าการบวชครั้งนี้คือมันมีส่งผลกระทบกับการที่เราดูดวงให้คนอื่นมาก่อนหน้านี้เหมือนใช้พลังไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นหน้าไปเริ่มผื่นขึ้น
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเอฟเฟกต์จากร่างกายด้วย แล้วก็ทุกอย่างอะค่ะ ทั้งโรคทุกอย่างมันก็เริ่มกำเริบค่ะ
ที่เป็นโรคประจำตัวก็สาเหตุส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะใช่
อืมค่ะแล้วหลังจากนี้คือไปศรีลังกายังไงบ้างคะวันไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะเดินทางไปวันที่ 6 ค่ะ แล้วก็บวชจริงคือวันที่ 14 มิถุนาเป็นสามเณรีก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นรอดูว่า พระผู้ใหญ่ที่นู่นเนี่ยจะอนุญาตให้บวชหรือเปล่า <laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องมีภิกษุ 20 แล้วก็ภิกษุณี 20 เพื่อเซ็นอนุมัติว่าหนูบวชได้ไหม ค่ะ
มันอยู่ที่หลักเกณฑ์ตรงไหนคะถึงจะบวชได้
คือว่าต้องสอบปาฏิโมกข์ผ่านภาษาได้แล้วก็เขาเรียกว่าข้อธรรมของที่นู่นนะคะตรงชัดเจนหรือเปล่า ค่ะก็จะมีสอบข้อเขียนกับสอบเหมือนสอบสัมภาษณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม
ก็กว่าจะได้
บวชนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆกระบวนการเนี่ยคือจากสามเณรีเนี่ยต้อง2ปีถึงจะได้เป็นภิกษุณีแต่ที่นี่คือหนูขอลัดและท่านก็บอกว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของยูแล้วกัน <chuckles> ค่ะ
อืม อืม
แล้วเรามีความพร้อมตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็ตอนนี้เตรียมหนังสือไว้เยอะมากค่ะก็ต้องมานั่งฟื้นฟูต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษเรียนภาษาศรีลังกาแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เท่าที่เราสื่อสารกับท่านยมว่าไงบ้างคะกับครั้งนี้ที่เราตั้งใจมากแต่มันก็ต้องผ่านด่านเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะต้องทำให้ได้ค่ะก็คืออย่างเงี้ยเราก็แบบเกรงใจท่านไม่อยากถามอะไรท่านเยอะเนาะก็เหมือนประมาณว่าเราสัญญาแล้วว่าจะทำหนูก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
พอเริ่มใกล้วันที่จะต้องเป็นภิกษุณีเรามีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นมากแค่ไหนหรือว่า
ค่ะ คือเอาตรงๆว่าวันเนี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันน่ะค่ะเพราะว่าแบบแอบสระผมแล้วก็เออเดี๋ยวจะไม่มีผมแล้วแต่ถามว่าแบบยึดติดอะไรขนาดนั้นไหมหนูก็ไม่ได้ยึดติดเดี๋ยววันหนึ่งผมก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรจ้ะ
ไม่ขออนุญาตถามว่าถ้ากลับมาแล้วสึกกลับมาแล้วเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างหรือว่ายังไง
ค่ะ อันนี้หนูยังตอบไม่ได้เลยค่ะก็กะอะไรไม่ได้เหมือนกันไม่ทราบเลยว่าตัวเองจะแบบเปลี่ยนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ระยะเวลาครับในการบวชที่บอกว่า
ประมาณ1 ปีอะค่ะ
หนึ่ง
โอ้โห
ใช่
หนึ่งปีนี้ก็คือจะ
ค่ะ
ก็คือไปอยู่ที่ศรีลังกา
งดการรับงาน
ศรีลังกาแล้วก็อาจจะมาให้โยมได้ถวายเพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงประมาณใกล้ๆปีใหม่
เลย
จ้ะ
อืม
อืม
ก็
ค่ะ
มีโอกาสได้เขาเรียกอะไรถ้าเกิดอยู่เป็นพระแล้ว
ค่ะ
จะสามารถคนจะสอบถามหรือจะอะไรอย่างนี้ยังได้อยู่ไหมครับหรือต้องปิดวาจาไป
อืม
คือยังสามารถดูดวงได้หรือเปล่าครับผม
เลย
คือถ้าเป็นภิกษุณีแล้วเนี่ยจริงๆกฎเรื่องของการเป็นพระแล้วทำนายถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะหยุดการทำนายนะคะแต่เรื่องของการช่วยเหลือคนในเรื่องของการตั้งชื่อหรือทำอะไรให้ความเป็นสิริมงคลยังพอช่วยเหลือคนได้อยู่ค่ะ
แสดงว่า1 ปีต่อจากนี้ไปหลังจากบวชเราจะไม่
ไม่ทำนายทายทักแล้ว
ลาวงการ ขนาดนั้นไหมคะ
ขอหยุดพักใช่ค่ะแล้วกลับมาค่อยจัดเต็มอีกรอบดีกว่า <laughs> ใช่ไปชาร์จพลังแต่หนูคิดว่าช่วงที่หนูไม่อยู่อะน่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ
<laughs> เหมือนไปเติมพลัง
อื
อะไรบ้าง
ม
เออ
ครับ
อะไร
ไม่มันครึ่งปีหลังแล้วเนี่ยนี่ครึ่งปีหลังแล้วเนี่ย
<laughs> เออเนาะ
เตรียมตัวอ่ะ
อ่ะเตรียมตัวเลยหนูแค่บอกว่าช่วงที่หนูไม่อยู่นะให้หนึ่งเรื่องของการเมืองเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม
นะคะเรื่องที่สองเรื่องของวงการบันเทิงก็มีอะไรใหม่ๆใหญ่ๆเข้ามานะคะจะเห็นพวกดาราต่างประเทศอะไรเงี้ยเข้ามาตีตลาดในบ้านเรามากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของ
อืม
คดีความอะไรต่ออะไรพวกพี่อะก็จะทำงานกันเหนื่อยหน่อย <laughs>
แล้วเรื่องแบบช็อกศิลปินแบบเสียชีวิตกะทันหันอะไรเงี้ยค่ะมีไหมคะ
อืมมีแต่ถามว่าช็อกไหมปายคิดว่าหลายๆคนคงเห็นสถานการณ์แล้วก็ไม่ได้รู้สึกช็อกมาก
อืม
เหมือนประเมินได้อยู่แล้วค่ะว่าพอเป็นชื่อคนนี้ปุ๊บก็ทุกอย่างก็เออก็ตามนั้นจ้ะ
อืมจะไม่ดุดันเหมือนต้นปีแรก
ไม่ขนาดนั้นใช่
อืม
อย่างเรื่องการเมืองที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
อ่ะถามตรงๆ
ค่ะ
หัวหน้ารัฐบาลจะเปลี่ยน เปลี่ยนเหรอคะ
<laughs> คือดูแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆแต่อยากจะหนูแค่ฝากไว้ดีกว่าว่า พลังของประชาชนอะสำคัญที่สุด
อืม
ประเทศมันคือประเทศของเรา
อืม
ใช่
เอา
เนาะ
ผู้ว่าก่อนแล้วกันนะคะร้อนสุดเลยตอนเนี้ยค่ะเออ
<laughs> เออก็อย่างที่หนูบอกอะค่ะว่า ระวังไว้หน่อยขอเวลา2 อาทิตย์ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วก็แอบงงๆเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็ขอให้ท่านอยู่ได้แล้วกันถ้ามีใครบอกได้อยากให้ท่านไปไหว้พระสยามเทวาธิราชกับพระแก้วมรกต
อืม
ทุกอย่างจะเบาลง
อืม
อ่ะอันนี้เป็นคำแนะนำจากหมอปลายพรายกระซิบ
อ่า จ้ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ค่ะคิด
อืม
อืม
แล้วคิดว่าท่านเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ๋อ เหรอ
<laughs> เอออาจจะไม่ถึงอะค่ะแต่ว่าอยากให้ท่านอยู่ต่อเนอะเราอยากเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อืม
จ้ะ
อืม
อ่าแล้วอย่างวงการบันเทิงล่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเห็นต้นปีก็บอกว่าหนักหน่วงไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็เราทำให้ทุกอย่างอ่ะมันก้าวขึ้นได้แต่ว่าจะมีต่างชาติอะเข้ามาเป็นนายทุนหลักเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยค่ะคุมกันให้ดีเดี๋ยว เหมือนอะไรอ่ะการทอนอำนาจหรือว่าการที่แสดงวัฒนธรรมของเราอ่ะวิถีชีวิตของประเทศไทยอ่ะมันจะเปลี่ยนมันจะเสียศูนย์ไปหมด
อื
อืม
อ่ะแล้วมันดีไม่ดีคะยังไง
ม
ถามว่าดีไหมยังไงเวลาคุยกันก็ขอให้มีวัฒนธรรมไทยอยู่ในนั้นแล้วกันค่ะ
อืม
หนูว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องมีความเป็นรากเหง้าคนไทยไว้
ใช่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ในส่วนของโรคภัยล่ะคะหมอปลาย
อืม
จะมีอะไรแปลกๆเข้ามาไหมเออเพราะ
โรค ฝีดาษวานรมา
เออ
ตอนนี้ฝีดาษรอ
แล้วอะไรเงี้ยเพิ่งมา
<laughs> มา
แล้ว
เลย
แล้วใช่ไหมคะก็หลังจากนี้น่าจะมีอีกโรคหนึ่งอะค่ะช่วงประมาณตุลาพฤศจิกา
โรคเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นโรคอุบัติใหม่ไหมอุบัติใหม่หรือว่าเป็นโรคเก่าที่มันกำเริบเริ่ม
โรค
หรือพัฒนามาใหม่
ขึ้นมาใหม่
โรคติดต่อ เหมือนกันแต่ว่าถามว่าเออพัฒนามาใหม่ใช่ค่ะใช่พัฒนามาใหม่เป็นไวรัส
อ่ะ
อืม
ความสกปรกอาหารจ้ะ
อ่า
จะรุนแรงเออ
ก็มาจากโควิดเหรอคะหรือว่าแตกมา
มันน่าจะผสมกันแล้วก็แตกออกมาเป็นอีกชื่อหนึ่งมากกว่า
จะมีความรุนแรงไหมคะ
ค่ะ ถามว่ารุนแรงไหมน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องเสียระบบทางเดินอาหารคนน่าจะเป็นกันเยอะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าโควิดก็ตีตกไปแล้วตอนนี้
อืม
ก็เบาเบาลงแต่ว่าจริงๆคนเป็นเนี่ยอาจจะไม่เบาหรอก
อืม
อ๋อค่ะอ่ะเศรษฐกิจปากท้องล่ะคะมันสงคราม
<laughs> ค่ะอืม
อืม
มันจะยังไงคลี่คลาย
ปีนี้เรื่องของดวงอะค่ะสงครามมาประมาณ30-50%แต่จะหนักจริงๆก็คือช่วงปี67ค่ะ
ค่ะสงครามจะยาวไปนั่นเลย
อืม
ยาวค่ะ
แสดงว่าน้ำมันก็จะไม่ลงแน่นอน โอ๊ยประเด็นส่วนตัวเหรอ
เออช็อกเลย
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
ไม่ทุกคนก็อยากรู้นะหมอ
เออ
เออ
ใช่
ปลาย
เรื่องน้ำมันหนูดูแล้วว่ายังไม่ลงค่ะเพราะว่าท่านจะใช้คำว่าข้าวยากหมากแพงภาษีอานก็คือรุ่นเนี้ยแหละเจนเรารุ่นนี้เลยอะโดนแน่นอน
อืม อืม
ทำยังไงครับวิธีแก้ไข
เออมีการเตือนเขาจะบอก
ให้ประเทศไทยได้อยู่รอดชาวไทยที่ถือไมค์ก็ได้ค่ะ
อยากให้คนไทยรู้สึกว่า
อย่าสร้างหนี้ค่ะ
ตอนเนี้ย อ๋อ
<laughs> อย่าสร้างหนี้มวลรวมเพิ่ม เพราะมันจะทำให้คนทั้งประเทศอยู่กันไม่ได้
อืม
อืม
ใช่
อืม
เพราะเดี๋ยวจะไม้ก้อนใหญ่
หมายถึงว่ารัฐบาลหยุดกู้ได้แล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะเออ
ค่ะ
ตรงอยู่นะ
ถือว่านี่เป็นคำทำนายส่งท้ายจริงๆเพราะว่า
ส่งท้ายค่ะ
บวชแล้วก็คือจะไม่ทำอะไรแล้ว
ขอหยุดดีกว่าใช่ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้ขอเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็องค์เทพทุกพระองค์ที่ทำให้
อืม
มีปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตคนหลายๆคนหนูก็จะขอทำหน้าที่ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะแนะนำหน่อยค่ะก่อนส่งท้ายแล้วกันแบบไหว้ที่ไหนแบบ
ค่ะ ค่ะ
เสริมเสริม
อะไรเงี้ยเออเสริมเออ
จริงๆทุกที่ดีหมดเพียงแต่ว่าแต่ละคนน่ะต้องดูว่าถูกต้องกับอะไรหนูขอสร้างจุดยืนเลยว่าไหว้เทพไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไหว้ผีก็พอ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าตรงไหนผี
อ่ะดูเลยว่าประวัติตรงนั้นมาจากอะไร ตายยังไง แต่ถ้าเทพเรารู้เลยว่าท่านไม่ได้ตายเป็นเทพสร้างรูปปั้นขึ้นมาจุดธูปให้ถูกต้องก็คือเทพฮินดู16ดอกเทพจีน18ดอกใช่ไหมคะไหว้พระก็ธูป3ดอกแต่ถ้าผีเนี่ยทุกอย่างคือ1ดอก
อืม อืม อืม
ห้ามไหว้ถ้าไหว้ผีทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจแล้วก็ภาพของประเทศเนี่ยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลายเป็นสีดำทั้งหมด
อืม
อ่า
แล้วก็ประชาชนจะรู้สึกว่า ทุกข์ร้อนไม่มีความสุขเหมือนเขาเรียกว่าเสนียดหรือกาลกินีมันเข้ามาอยู่เยอะอย่างเงี้ยค่ะเราต้องช่วยกันล้างตรงนี้ก่อนเนาะ
อ
ค่ะส่วนท้าวเวสื
ค่ะ
ม
ที่ วัดสุวรรณภูมิตรงนี้ก็ไหว้ได้
ค่ะ ไหว้ได้ค่ะใช่ท้าวเวสก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเทพเหมือนกัน ค่ะ
ครับผมอ่ะปิดท้ายครับผมครับในระหว่างไม่อยู่ก็จะมีที่พึ่งพิงเนาะวอลเปเปอร์ของเราครับ
ค่ะก็
ขายของนะคะ
ฝาก <laughs> มูวอค่ะมูวอ
<laughs> มัว
เออวัว
<laughs> ค่ะก็ไปทำเป็นท่านยมนะคะท่านยมก็สามารถช่วยได้หลายๆคนที่โหลดไปแล้วไปคิดว่าน่าจะรู้ถึงผลลัพธ์นะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตไปขอแค่ว่าถ้าจะโหลดศรัทธานิดหนึ่งนะคะให้ใจกับท่านยมหน่อยแล้วก็เวลาเห็นน่ะอย่าโลภมากขอคิดดีทำดีแล้วก็ทุกอย่าง มีสติตลอดเวลานะคะแล้วก็โหลดมูวอนะคะมีหลายแบบลองไปเลือกดูนะคะ ไปที่ @sign นะ MUWALL ค่ะ @sign มูวอค่ะ
อืม
อืมสุดท้ายคือปีหน้าก็หนักเหมือนเดิม
<laughs> อ่ะเราช่วยกันแก้ดีกว่าเนาะ
เออ
ก็คือยังสามารถแก้ได้
ช่วยกันแก้ดีกว่า แก้ได้ค่ะ
ไม่หนักเท่าปีที่ผ่านมาถ้าที่จะเจอโรคระบาด
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่
อยู่ที่คนอยู่ที่การตัดสินใจ
ค่ะสุดท้ายจริงๆค่ะไม่ต้องออกอากาศก็ได้ค่ะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกค่ะ
จ้ะ โอ้
วันที่หนึ่ง
อันนี้คงไม่สามารถ <laughs> เดี๋ยวโดนลุม
ดูเอา
<laughs> เดี๋ยวโดนลุมจ้ะแต่คิดว่าเลขเกี่ยวกับหนูว่าน่าจะได้อยู่แล้วแหละ
วันที่ 31 อุ้ย
ใช่
เลขอะไร
เมื่อวานทำพิธีที่บ้านใครอยากรู้ดูบ้านเลขที่บ้าน
30
อ่าฟัง
เออ
หรือวันที่หรือเปล่า
ไม่ไหว เออ
อันนี้พูดเล่นนะ
เอออ่ะเดี๋ยวเราดูขอบคุณ
จ้ะ
30
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เดือนนี้ก็จัดแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ